สดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่นเกม อวตารโวนั่นเองหรือไม่ก็ Free Fire Roblox โอ๊ย คือไปโดนนี่ เราจะสุ่มเอานะคะ หลับตานะนี่หลับตาจริงนะเราไม่ได้ล้อเล่นนะแต่เราจะหลับตาละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้เล่น Roblox แน่นอนชัวร์ ชัวร์ใช่ไหม น่าจะชัวร์แล้วก็นับเล่นอยู่นะ น่าจะเล่น Roblox อะเราจะ map ไม่เราเพิ่งเล่น map เพเว่นตอนอาบน้ำอะเราจะมาเล่น map ไอ้นี่ เป็นด่านเราเล่นอะมันจะสนุก มันจะแบบ เราเคยทำแบบทุกคนที่กระโดดมาใช่ไหมแล้วแบบย้อนกลับมาแล้วแบบว่ากระโดดจริงๆเดี๋ยวเราก็จะออกไปเล่นอีก map ทุกคนเห็นไหมนะ ทุกคนอะมี Robux อะให้กดมีข้างบนอะเป็น26ให้เรากดครบ26ด้วย โอเคไม่26นะคะ26คือ โอเคไปตรงนี้นะ มันก็จะส่งกระโดดไปให้เพื่อนนะคะแล้วเราก็โอ้แก๊งอะไรเนี่ย แก๊งตุงโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตุงตุง เราสามารถลบทิ้งได้นะคะ เวลาที่เรา จงผิวปากทำงาน จงผิวปากทำงาน เอาสวย ถูกแล้วใครมีฟิวตี้ก็สามารถอร่อยตัวได้เลยค่ะฟิวตี้ โอ้ ชิมแปมสีบ้านนี่ ชิมบ้านนี่ชิม บ้านนี่เนี่ย เอฟซีนี่ค่ะจะขึ้นกับเพื่อนนะคะนี่จะมีเพื่อนเราอยู่ แล้วก็กำลังจะมีคนไปคนหนึ่ง เราไปเล่นตรงนู้นจะมีคนไปเล่นตรงนี้ด้วยแต่เราจะเล่นเดี๋ยวเราจะทดลองนี่นะ ฮะเฮ้ยได้ตัว39เราต้องซื้อไอ้นี่นะทุกคนเสียตังค์ตรงไหนไม่รู้นี่ไงตังค์เราข้างบน เราสามารถทำงาน ไปหรือแบบใกล้ถึงแล้วเหรอไม่แน่ใจว่าใกล้ถึงยังนะทุกคน โอ๊ย เอาติด จงผิวปากทำงาน อะไรเนี่ย ว่ามันดูดนะคะ ดูดมาค่ะกันแล้วก็ เรางงอ่ะ คนข้างล่างหายไปไหนหมดเราจะรอเขาก่อนนะเขาทำไมอยู่ไหนเนี่ยไปไหนกันหมดอ่ะไม่รู้ช่างมัน เราไม่เป็นไร เราสามารถทดลองใหม่ได้ค่ะ เฮ้ยอยากโยยโอเค ลองมาอีกลองมาอีกเยอะๆเยอะๆ6 9นี่อยู่เมื่อคุณไปกันกระโดดกระโดด ทำมันเป็นเรียบร้อยเลยไป แล้วเราจะเล่นทดลองให้ดูต้องรอคนเดิน อะไร ยังผิวปากทำงาน อ้าวเฮ้ยมันเปลี่ยนไปได้ไง มันเปลี่ยนไป โอเคไปกัน เดี๋ยวเราจะพา คนน้องๆ ขึ้นมา เรางงอ่ะที่เดิมป่ะ ไม่ใช่ที่เดิมเลยเราต้องรอน้องๆก่อนนะคะ น้องๆคือช่าง ช่างว่าเนี่ยเราจะดูข้างล่างก่อนว่าน้องๆถึงไหนกันหมดแล้วนะ โอ้ยเนาะช้าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันช้าก็เราไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบมันช้ามันช้า เราไม่ชอบมันช้า เราไม่ชอบมันช้า มัน เอาคนออกมาก่อนนี่ไงเจ็ดแล้ว8 9 10 11 12 13แล้วมันไม่ได้เปรียบกันนะ ว้าวเลยแน่ตกอ้าว ทิ้งคนก่อนเหรอทิ้งคนก่อน โอเคโอเคโอเค อีกคนนึงตกนะคะเล่นรอบเลยตกเลย มันก็จะขอให้มันเป็นมาแต่ละคนให้มันแถวเนาะ คนตกไปแล้วด้วย เดี๋ยวเราไปดูคนตกกันนะคะ คนตกไปไหนแล้วมันนั่นจะเกินนะมันเลยตกกันโอ้ เฮ้ยไปตกกันได้ไงอ่ะเดี๋ยวดูข้างล่างดิ มันไม่ไปตกเลยคือครบแล้วเนี่ยเอางงอ่ะมันเยอะมันไม่เยอะเลยนะ แสดงว่ามันมีคนตกกันแน่นอนเลย ต้องรอน้องๆก่อนแค่มันน้อยอ่ะมันน้อยยังงงมันน้อยเกิน ไม่ได้เห็นคนแบบนั้นตกไปอ่ะ ทีไงขึ้นมาแหละขึ้นมาแน่มานี่จะไปหน่อยของเขาอ้ายเราตก มานี่มานี่ตามหัวหน้ามา โอ้ยเนาะ อย่าตกกันนะอย่าตกกันนะ อ้าวมีคนตก จงผิวปากทำงาน ทุกคนเราไม่อยากคน เราก็จะแบบเอาคนมาเยอะๆนะทุกคน ขยันยิงมากคนนี้ มันเนอะแล้วไปหมดแล้ว ค่ะ ทุกคนเราสามารถลงได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคน ไม่หัวเราไปดู อ้าว คนแตกจริง เอ้ย มันมีคนแตกอะ เมื่อกี้เราเห็นคนแตก เนี่ย มีหัวมันแค่นี้นะ มันแตก ทุกคนเรางง เฮ้ย เราเจอมา เราเจอแต่คนเจอ Robux อะ เฮ้ย เราเจอคนดังๆ เลย โกโกวาโกชิที่สุดมีละ ก็จะพาทุกคนอ่านคนแบบอะไรมา เองก็ปิดเลย ป๊อปอิด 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 โดนแก๊งเราถล่มเป็นไง นั่นคือเนี่ยแหละ ออกเล่น เอาไปสิ มันไม่ง่วน จะได้เงี้ยๆ นี่สนุก เอาแล้วมันเหลือน้อยนะ ให้น้อยๆ หน่อย โอเค เซอร์เวอร์ มานี่ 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 โอเค ตามมา เข้าใจไหม ทุกคนตามมา เย่ วิ่ง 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 วิ่งเฉยๆ ทุกคนก็วิ่งอย่างสนุกแสนสนุกนะคะ ไม่ค่ะ แบบว่า เอ้ย โอ้ย เลย เราถ้าจะพาทุกคนไปเล่นอันนั้นนะ ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ มันคือออบบี้นะทุกคน เราต้องเดี๋ยวไอ้นี่ นี่เป็นไง เป็นไง เป็นไง ถึงนี่เลย โอ้ คน FC เราก็กำลังกระโดด ขึ้นมาเนาะ เราจะมาทำเว้ยเดินไม่ได้ โอเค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  เยี่ยมถึงนี่ เก่ง FC ต้องขึ้นบนไฟบันจ้ะ ไอ้คนกระโดดขึ้นได้ด้วยเองกันไหนเองกันไหนเองกันไหน ไม่เป็นไรเห็นเขาจะกระโดดไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะคะเรามีตัวช่วยแค่ ไปก็ต่อ กดไปได้ ไม่ได้สุดๆเลย เรามีเขาลองใครตกอ่ะมันก็เลยมาใครตกเลย ไม่มีไม่มีโอเคไม่เป็นไร โอเค ครบ เก่งอ้าวไม่อยากตก อ้าวอยากตก ทุกคนจะมาแจ้งทุกคนกันดีแค่ ลุก ไม่ลุกใช่ไหมมา ไง ไงดูทุกคนมาเอง มานี่ตึกเราต้องดูทุกคนมาแล้วค่ะเพื่อมันให้ขึ้น มันตกบนไดเลยมานี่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 เลยมานี่เลยโอเค ไม่ครบไม่ครบไม่ครบมานี่ไม่ครบมาครบไม่ครบไม่ครบ บางคนก็โอ้ย ต้องเดินด้วยเดินนะคะเพื่อไม่ให้มันตกกัน เพื่อไม่ให้ตกให้มันตก เฮ้ยพูดจะไม่ทันขับคำ ตกแล้ว ต้องเดิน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 นะคะ โอ้ตอนนี้ก็มี FC เราเยอะมากเลยค่ะ โอเค แล้วก็จะทำการกดให้มันครบครบไปโอเคมาแล้วเลยไปกันต่อ เราจะพา FC ไปไหนกันดีอ่ะ มาฟังดูด้วย มานี่อย่าดูดอย่าดูดอย่าดูดไม่ขึ้นมาเลย ดูดก็ขึ้นมาแล้วทำไมไปลงมาเนี่ย ถ้ามันไปลงนะมานี่ดูเลยเป็นไงดูแล้วก็ตกเฮ้ย ดูตรงนี้ไม่ตกหรอกเชื่อดิว่าคนชอบมันชอบเดินเล่นนะคะทุกคน มา ดูดยังไม่มาไปหาเจ้าของนะเจ้าของอยู่นี่ เวลาดูดแล้วมันไม่มาทุกคนเนี่ยมันดูแล้วมันแบบมันขึ้นบนไดกันมามานี่ โอ้ทุกคนรำคาญและ แม่ไม่มาสักทีแล้วนั่ง เดี๋ยวจะให้นั่งมา มันต้องกดมันไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็เดินมาให้มันตามหลังเรามา เห็นไหม โอเค ทำไมอะไรโอ้ย โอเคครบไปกันแล้วก็กระโดด เราจะพาทุกคนตกดีไหมหรือว่าลงสไลเดอร์เราจะทำยังไงด้วยแล้วมีแบบนี้เราควรจะคนค่ะ เราไม่กล้ากลัวตกเองอ่ะได้ไงตกเองแล้วคน FC ก็ตกตาม น ตกกันมาทีละคน ไปทุกคน บาลาพาลาปา ก็ไม่พาลงมาเนี่ย เจ็ดคน บาเบชินมันมันคาปูชิน่า มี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  โอเคทุกคน เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนน่ะ มันไม่รู้นะคะ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อได้พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย